การบนบานศาลกล่าวเหมือนเราไปท้าทายเฮ้ยถ้าได้นะฉันบนฉันขอมันเหมือนกันไม่เคารพ
อืม
อ๋อ
ใช่พระอาจารย์ท่านก็จะสอนบอกให้ทุกคนว่าห้ามบนให้พูดว่าขอพรขอแล้วได้อะไรขอแล้วให้อะไรท่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ๋อ
ก็เป็นวิธีขอพรของกระแต
เพราะฉะนั้นแพท
อืม
เย็นนี้ไปกดออดแล้วเนี่ยเย็นนี้ไปกดออดที่บ้าน
และ
<laughs> และแต่ขอที่บ้านด้วยนะไม่ไปขอที่ไหนเลย
<laughs> อ่า
เพราะหนูเชื่อว่าเทพอยู่ทุกที่ค่ะ
อ่า
และวิธีก็คือปฏิบัติบูชา
อืม
ถูกต้องค่ะ
บูชาด้วยวิธีในเชิงปฏิบัติ
ปฏิบัติ ทำสมาธิทำวิปัสสนาทำอานาปานสติอะไรก็ได้ที่ตัวเองทำได้ค่อยๆฝึกค่อยๆไปอย่างเงี้ย
นะครับ ไม่ใช่อามิสบูชา
ใช่ค่ะ
อามิสสินจ้างนะ
อ่า
ใช่ใช่ค่ะ
ฮะก็คือบนบานศาลกล่าวว่าถ้าได้แล้วเราจะขอเราจะยก
เออ
เรานะ
หัวหมูหัวไก่อะไรก็รู้
ติดสินบน
อ่า
<laughs> ใช่ในอย่างนั้นนะคะ
ติดสินบนเทพอะไรประมาณนี้ไม่ใช่
หนูไม่ทำเลยใช่ค่ะ
ฮะแต่ว่าเป็นเชิงปฏิบัติบูชา
ใช่ค่ะ
โอเค
อาจารย์มีวิธีแนะนำอื่นๆอีกไหมคะสำหรับการไหว้ทั้งสายพุทธและสายเทพ
อืม
โดย หลักการเนี่ยคนที่ขอพรแล้วประสบความสำเร็จเนี่ยมันมี2เรื่องด้วยกันนะเรื่องแรกก็1คือเริ่มต้นจากการกระทำก่อน
ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้
นะครับคือน้องกระแตเนี่ยเขาก็ไม่ได้ขอพรเสร็จแล้วเข้านอน
ใช่
<laughs>
นอนนอนขอพรเฉยๆไม่มีเงินนะคะ
คือเขาก็ทำงานค้าขายธุรกิจอะไรของเขานะครับ
<laughs> ต้องบอกก่อน ขยัน ใช่
คือสุดท้ายเนี่ยมันก็คือความเพียรก่อน
อืม
และอันที่2เนี่ยคือผมเนี่ยก็โชคดีนะมีโอกาสพาคณะไปไหว้พระ ทำบุญอะไรบ่อย
ค่ะ
เราก็มีการติดตามผลนะว่าเอ๊ะคนที่เขาไปไหว้พระด้วยกันน่ะทำไมคนนี้โอ้โหกลับมาบอกอาจารย์ยังไม่ทันถึงสนามบินมีคนโทรมา บางคนรอไปถามปียังไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะไรเงี้ย
อืม
อ่า
นะครับมันเหมือนกับนักเรียนที่เรียนหนังสือแหละครับคนที่มีสมาธิในการเรียนเนี่ยทำสอบก็จะได้ A คือถ้ามองเป็นวิทยาศาสตร์ก็คือว่า จิตใจที่มันมีความสุขในฮวงจุ้ยจะเรียกว่าหยินหยางที่สมดุลเนี่ย
อืม
มันทำให้เกิดพลังที่ดี กว่า
อ่า
ใช่ใช่
ใจที่ไม่สมดุล คนที่ไปขอพรด้วยแบบความโกรธความแค้นหรือว่าการต้องการเอาชนะเนี่ย
หรือความโลภหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะ
พวกนี้มันไม่ค่อยได้
ใช่ใช่ค่ะ
คนซื้อลอตเตอรี่เดี๋ยวเอาง่ายๆคือถ้าพวกที่แบบมีเลขเด็ด อะไรมากันเนี่ยเครียดๆซื้อเนี่ยไม่ค่อยถูก
อืม
คนถูกรางวัลที่หนึ่งส่วนมากจะเป็นคนที่ซื้อโดย บังเอิญคือ
บังเอิญ
ใจเขา สบาย
นิ่ง
ดังนั้น
อืม
อ่า
เนี่ยอย่างน้องกระแตเขาก็เป็นคนที่เหมือนกับมีการ
ใช่ใช่
work out จิตใจก่อน
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
นะ
เอ็กซ์ไซส์จิตใจฮะ
คือแบบออกกำลัง cardio
ฮะ cardio จิตใจ
ใจให้มันแบบขึ้นมาถึงในระดับหนึ่งที่พอมันแข็งแรงปุ๊บอะ
ใช่ค่ะ
การที่มันจะไปขอพรเหมือนถ้าเป็นคนจีนเนี่ยเขาก็จะมีช่วงแบบกินเจ
อืมจริง
อืม
เพื่อให้กายให้ใจ
จริง ชำระเนาะชำระร่างกาย
บริสุทธิ์เขาถึงพอกินเจเสร็จเขานิยมไปไหว้เจ้าขอพรเขาถือว่าช่วงนั้นน่ะ
ฉันสะอาด
พลังมันแรง
อืม
เวลาเรากด
อืม
ส่งข้อความไปเนี่ย มันเป็นแบบ 5G เลยมันจะถึง
อ่า
จืดเลยเนาะ <laughs>
มันจะถึงเร็ว
Wi-Fi แรงอ่า
เออหมอช้างพูดเห็นภาพเลยจริงค่ะใช่เลย
นะครับหรือถ้าวิทยาศาสตร์หลังๆเขาก็มีนะครับก็คือการถ่ายภาพที่เป็นออร่าของคน
ใช่
ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่เขาทดลองกันมาอยู่แล้ว
เออ
จริงค่ะ
ว่าคนที่จิตใจที่มีสมาธิแสงที่มันออกมาจากออร่าจากกล้องที่ถ่ายเนี่ยมันก็จะเป็นแสงหนึ่งเป็นจักระจะออกมาแสงหนึ่ง
จักระหรือเปล่าคะเขาเรียกจักระใช่เป็นเรื่องจริงค่ะ
เออ
คนที่แบบมีความแค้นความโกรธอย่างแพทเนี่ยถ้าถ่ายเนี่ย นะครับ
ทำไม
<laughs> มันเป็นยังไงคะ
จะมีแต่โอ้โหออร่านี่เปล่งประกายทะลุห้องนี้ไปเลยค่ะเพราะจิตใจแน่วแน่
เออ
ส่งไลน์หาอาจารย์ช้างตลอดส่งวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิด
เออ
จิตใจแน่วแน่
ตอบไหม
ไม่เคยตอบ
เห็นไหม
ไม่เคยตอบไม่แน่ใจสมาธิอาจจะยังไม่ถึง
ไม่ถึง
คุณต้อง ของผมเนี่ยคุณต้องมีอามิสบูชา
ต้องมีอามิสบูชาด้วย
คุณปฏิบัติบูชาด้วยการพิมพ์ลายอย่างเดียวไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
คุณต้องมีอามิสบูชาสแกน QR code
เออ
อ่ะจบ
โอ้โห
รู้เรื่อง
โอ้ไม่โลภเท่าไหร่เลยนะครับอาจารย์ช้าง
เอาไม่ค่อยโลภเมื่อกี้พูดว่าอย่าไปโลภ
<laughs> อย่าไปโลภ
แต่ทุกอย่างมันต้องสมดุลกันเนาะ
ใช่ค่ะใช
ใช่ใช่คือผมว่าก็ให้เห็นตัวอย่างน้องนะคือจริงเนี่ยผมว่ามาวันนี้ก็ได้หลายอย่างคือคนจะใส่ชุดอะไรยังไงก็เรื่องหนึ่งนะแต่ว่าพอเขาอยู่ในที่ที่เหมาะสมอ่ะแล้วก็ทำในสิ่งที่มันถูกต้องเนี่ยผมว่า
่ ครับ
อืม
ผลสำเร็จของงานเนี่ยจะด้วยเทพหรือด้วยอะไรก็ไม่รู้อ่ะแต่ผมว่าน้องเขาเป็นคนที่ทำอะไรแล้วตั้งใจจริง
ค่ะ
อันนี้ผมว่ามันเป็นกุญแจที่สำคัญมากนะ
ใช่
อืม
สำหรับคนที่
อืม
มีความประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำงาน
ผมได้สูตรตรงนี้อยู่นิดหนึ่งก็คือว่าสูตรของน้องกระแตอาสยามนี่ก็คือ
อืมขอบคุณครับ
ไหว้พระเพื่อขอพร ไหว้เทพเพื่อขอลาภ
ใช่ค่ะ
อันนี้แบบมัน two in one เลยนะฮะ
ครับ
ใช่ค่ะ
สองประสานเลยเพราะฉะนั้นก็น่าจะแรงแล้วก็เป็นปฏิบัติบูชาด้วยโอ้อันนี้เยี่ยมเลย
<laughs> คูณเลยค่ะ
ถูกต้อง
นะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแม่แต่สุดยอดจริงๆ
ครับ
ค่ะ
มีสิ่งหนึ่งคือเราเนี่ยมีบ้านหลังเดียว
อืม
ก็บุญแค่ไหนแล้วที่เรามีบ้านหลังเดียวแต่ได้ข่าวว่าคุณกระแตกำลังจะมีบ้านถึง5หลัง
กำลังสร้างบ้านหลังที่5ในนี้ก็ว่างบจะเกิน100 ล้านด้วยบ้านหลังนี้โอ้โหอะไรกัน
โอ้โห
นี่บ้านหรือนิคมเนี่ย
เออนั่นนั่นเลย
<laughs> คือหลังนี้กำลังสร้างที่พร้อมกับเทวาลัยหลังใหม่ด้วยค่ะใช่
โอ้
ก็เป็นที่มาของการขอยอดปีที่แล้ว
โอ้โห
<laughs> ใช่อันนี้ก็ได้50%แล้วค่ะก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็มีเทวาลัยอยู่ข้างในตรงข้างหน้า
โอ้บ้านสวย
ใช่ ค่ะหนูก็ค่อยๆทำค่ะ
5หลังนี่คือยังไงอ่ะเรานับยังไง
ห้าหลังคือ หลัง หลังแรกเนี่ยคือหนูซื้อที่กรุงเทพตอนนี้ก็ renovate เป็นบริษัทแล้วค่ะเพราะว่าหนูทำธุรกิจด้วยแล้วก็ตอนนี้หลัง
เอาเรียนให้ทราบนิดนึงนะฮะขอแทรกหน่อยนึงที่บอกว่าที่ได้มา100
ใช่ค่ะ
ล้านเนี่ยไม่ได้ไปถูกลอตเตอรี่ถูกหวยอะไรยังไงนะฮะ
ทำงานค่ะทำงาน
ทำงานครับมีธุรกิจเป็นของตัวเองฮะและธุรกิจรุ่งเรืองครับ
ใช่ค่ะ ใช
อันนี้แจ้งให้ทราบครับ
่ก็
ต่อครับ
ใช่แล้วหนูก็มีอีกหลังหนึ่งที่คุณแม่ซื้อที่พิจิตรค่ะเป็นเหมือนศาลาการประเรียน
อืม
<laughs> คนบ้านนอกอ่ะ
โอ้โห
คือเขาชอบโล่งๆอะเนาะหนูก็แซวแกแล้วก็หลังปัจจุบันเนี่ยค่ะซื้อสองหลังที่ยังอยู่อยู่แล้วก็หลังที่ห้ากำลังปลูกค่ะ
จริงหรือเปล่าหลังเนี้ยที่บอกว่างบจะเกิน100 ล้านอยู่แล้วจริงๆแล้วตั้งใจจะซื้อให้หมาวิ่ง ใช่
อันนี้ตลกมาก ใช่ค่ะ
ใช่ป่ะ
อันนี้เป็นเรื่องจริงเลยหนู
อ่าไม่ได้พูดเล่นนะฮะ
คือ ทุกวันทุกวันเนี้ยหนูอยู่บ้านที่อยู่ทุกวันหนูนอนสบายดีค่ะไม่ได้อยากจะอู้ฟู่อะไรแบบเพิ่มเติมอยู่ได้แต่ว่าพอดีมีลูก <laughs> ลูกหมาเป็นพันธุ์อลาสกันมาลามิวมันใหญ่
เออ
หืม
มาก
อืม
แล้วมาสองตัวแล้วหนูก็ให้มันนอนในห้องนอนแล้วหนูนอนไม่ได้แล้วแล้วหนูก็สงสารน้องเพราะต้องมีพื้นที่ ก็เลยต้องซื้อเอออันนี้2 เดือนอยู่
อันนี้ยังเล็กอันนี้2 เดือน
คือตอนเนี้ยตัวเหยียบแบบเอวแล้วเราก็เลยมองว่าเราอยากได้บ้านหลังใหม่ให้น้องวิ่ง
โอ้สวย เออ
อยากมีพื้นที่
เข้าใจเลยอลาสกันนี่คือ
<laughs> พูดเล่นๆตอนแรกอะค่ะแบบเอ้ยเราดูบ้านอีกหลังไหมแบบให้น้องเพราะตอนแรกเกิดจากคุณแม่ก็ไม่ค่อยชอบสุนัขเพราะว่าเขาแพ้ขนแพ้กลิ่นอะไรเงี้ยแต่เรา
เออ
love มากเราเห็นแล้วถูกชะตาเราไปเอามาแล้วก็แม่ก็งองแงอยู่พักหนึ่งก็เลยเดี๋ยวหนูซื้ออีกหลังหนึ่งเพื่อจะได้ให้น้องไปอยู่ด้วยแล้วก็แบบจะได้แบบว่าคนละครึ่งทาง
อืม
<laughs> แล้วก็เลยกลายเป็นว่าได้บ้านหลังใหม่
แต่เข้าใจเลยเพราะน้อง
เออ
ค่ะ
เขาตัวใหญ่จริง
ตัวใหญ่มากค่ะ
ยืนสองขานี่ใหญ่สูงเท่าคุณอาเลยนะคะ
สูงท่วมคนแล้ว
โอ้จริงโอ้โหนี่ตกลงอา
อืม
อันใหญ่
เท่าหมาแล้วนะไม่
อ่ะ หมายถึงว่าเขาสูงเท่าคนเลย
อาจารย์โอเค
แพทปลายปีพูดอะไรระวังหน่อย
สูงก็ ใช่อะสิ
<laughs> ไม่รู้
คือจะก็ กักเลยละค่ะอาจารย์
เออ
แต่เขาดูครอบคลุมนะคะไม่ใช่แค่ไหว้อย่างเดียวนะคะ
เออ
ไม่ใช่ไหว้พระไหว้เทพเขาครอบคลุมไปจนถึงหลักของฮวงจุ้ยโง่เฮง เลิกงามต่างๆในการที่จะทำอะไร
เลิก
อ๋อที่
อย่างชื่อ ชื่อล่าสุดก็เปลี่ยนชื่อ
อ๋อค่ะ
เอ้าเปลี่ยนแล้วเหรอ
ใช่ค่ะเปลี่ยนชื่อจริงค่ะคือปกติหนูไม่ค่อยเชื่อเรื่องการเปลี่ยนชื่อเลยที่จริงหนูเป็นคนที่ไหว้อะไรยากมากเป็นคนดื้อเป็นคนที่ต้องฉันจะเชื่อสักอย่างฉันต้องศึกษาก่อนว่าจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
คือ
จากนิพาพร
หนูใช่ค่ะ
แต่ไหนแต่ไรก็นิพาพร
นิพาพรบุญเลี้ยง
แล้วแล้วตอนนี้
เปลี่ยนเป็นนางสาวแตรค่ะ
ฮะ
อืม
แตรแบบแตรสังแตรหอยสังแตรมงคล <laughs> อะไรอย่างเงี้ยแตรซึ่งมันพ้องมาจากกระแตอยู่แล้วค่ะ คือตอนแรกหนูเชื่อว่าสิ่งที่พ่อแม่ตั้งให้อะชื่อที่พ่อแม่ตั้งให้เนี่ยคือมงคลที่สุดละ
อืม
แต่ก็ไปเจออาจารย์อยู่คนหนึ่งเขาก็ทักว่าเฮ้ยลองเปลี่ยนชื่อไหมไอ้นิพาพรอ่ะมันดีแล้ว
เออ
แต่มันเหนื่อยแก แล้วหนูเหนื่อยจริงเพราะชีวิตที่ผ่านมาก่อนหน้านี้คือหนูเหนื่อยแบบทำอะไรก็ไม่เหนื่อยแล้วไม่คุ้มแล้วก็เปลี่ยนแล้วก็หนูรู้สึกว่าตั้งแต่เปลี่ยนเมื่อปีก่อนนะคะก็เนี่ยเริ่มทำธุรกิจมาแล้วก็ปังปังปังขึ้นเรื่อยๆเหมือนกัน
อ๋อเพิ่งเปลี่ยนเมื่อปี 663นี้ท
เพิ่งเปลี่ยนเอง ใช่แล้วเป็นชื่อเดียวในประเทศไทยด้วยค่ะชื่อนี้นางสาวแตรคือไม่ซ้ำใครเป็นหนึ่งเดียว
ี่ผ่านมา โอ้
อืม
เลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ความหมายก็ดี
แล้วมันมีไหมอาจารย์ได้บอกไหมว่ามันบวกลบลงตัวกับนามสกุลลง9ลง8 ลง
ใช่ เขาบอกแต่หนูจะบอกว่าชื่อเนี้ยค่ะก็ทางศาสตร์ที่แต่ได้เจออาจารย์เขาก็บอกว่ามันกำลังค่อนข้างสูงมากลงเลข9ลงเลขอะไรเขาบอกถ้าจะใช้ชื่อนี้บางคนอ่ะ คือถ้าไม่ปฏิบัติถ้าตัวเองไม่ได้สร้างบุญบารมีถึงอ่ะใช้ไม่ได้มันจะหนักแล้วกลายเป็นกฎ
อืม
กลายเป็นว่าชีวิตตัวเองก็จะไม่ดีหลายๆคนที่ไป search ชื่อแล้วเปลี่ยนชื่อเองอยากได้เลขสูงๆแต่กำลังตัวเองไม่ถึงกลายเป็นชีวิตมาลงใช่ไหมคะเพราะหลายคนพูดแบบนี้เขาก็เลยตัดสินใจว่าให้หนูตัดสินใจว่าจะเอาชื่อดังแล้วรวยหรือดังเปี้ยงป้างเลยแต่รวยหรือเปล่าไม่รู้เอา
อืม
อืม
ชื่อไหน อะไรอย่างเงี้ยเออเออรวยเฉยๆเขาบอกรวยกับดังเอาไหนเออเขาถามแบบนี้หนูก็บอกเอารวยสิ
เออ
<laughs> หนูเอารวย
เออดังกินไม่ได้
ใช่ค่ะดูเอารวยแล้วก็เลยเปลี่ยนได้ชื่อเป็นแตรเพราะอีกชื่อหนึ่งเป็นอะไรเนาะสักอะไรสักอย่างชื่อเพราะมากเลยแต่ชื่อแตรเนี่ยหนูแอบตลกมากเลยนะนางสาวแตร
เออ เออ แตร
คำเดียวบุญยเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แต่หนูก็ชอบนางเพราะว่ามันก็พ้องกับกระแตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออแพทเอาไหมไปเปลี่ยนเป็นปี่เอาไหม
ชื่อแพทเนี่ย
อ่ะ
เปลี่ยนมาแล้วค่ะ
ปี
เอาเลย
ฮะ
ครั้งที่ 3แล้วคิดว่าไม่เปลี่ยนแล้วค่ะ
อ๋อ
เลย
ครั้งที่3แล้วค่ะ
หลาย
โอ้มันแล้ว
ชื่อ
หมอหลายหมอคนนี้หลายหมอ
แต่คนด้วยแหละเนาะ ใช่ไหม
คุณย่าแพทคุณย่า
อ๋อ
อืม
ท่านเปลี่ยนให้ตอนที่ท่านยังรู้เรื่อง
ค่ะ ค่ะ
แพทก็เป็นเหมือนพี่แต่คือเฉยๆตอนแรกชื่อวรัญญา
ค่ะ
ก็ชื่อเพราะอยู่แล้วเหมือน
อืม
อืม
กัน
อ่าใช่แพทวรัญญา
แม่ก็ไปดูที่ไหนมาไม่รู้บอกตายโหง
อ้าวเออเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
รีบเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเป็นสุรีพร
สุริพรเหรอ
เด็กหญิงสุรีพร
อ่ะจริงเหรอ
สอนของพระอินทร์
เออ
แต่ก็จะดื้อมาก
อืม
อืม
ก็ไปดูอีกเป็นณปภา
โอ้
พอรวมกับนามสกุลแล้วเลขดีก็เลยว่าอ่ะงั้นก็ได้คือตอนแรก
เออ เออ
ปังเลยนะคะปัง
เรามองว่าคนก็รู้จักเราเพื่อนๆก็เรียก
เนาะ
จริง
สุรีพรอยู่แล้วว่า
สุรีพร
อ๋อ
ถ้าเปลี่ยนแล้วคนจะจำเราได้ไหมปรากฏ
สุริพร
ใช่ใช่
ดีกว่า
ดูเข้ากับบุคลิกมาก
สุริพรเนี่ยนะ
ดูเรียบร้อยอ่ะสุริพรอ่ะ
เด็กหญิงสุรีพร
ที่เขาดูว่าจะตายโหงเนี่ยเขาดูจากชื่อหรือเขาดูจากตัวเรา
เขาดูจากนิสัยอะไรอะ
อ่า
โอ้ยไม่ใช่
อาจารย์
เห็นไหมเห็นไหม ไม่ทันอะไรเลย
แพทถามอาจารย์ตรงนี้เลยว่าการเปลี่ยนชื่อตอนนี้เป็นที่นิยมมาก
อ่า อือหือ
ด้วยกระแสอะไรหลายๆอย่างอาจารย์ว่ามันส่งผลจริงไหม
คือจะทำอะไรเนี่ยหนึ่งมันต้องมีตำราอ้างอิงก่อน
อืม
คืออย่างเรื่องชื่อเนี่ยมันก็มีตำราที่เกี่ยวข้องกับเรื่องตัวอักษรแล้วก็ชื่อคนนะครับตำราเนี่ยเรียกว่าตำรามหาทักษาก็คือการเอาหมวดอักษรมาสัมพันธ์กับวันเกิดของเราในรุ่นหลังๆก็จะมีการเอาตัวอักษรเนี่ยถอดมาเป็นรหัสตัวเลขด้วยคือมันดู2อย่างก่อนนะครับอันแรกก็คือ คนเกิดวันนี้อย่างคนเกิดวันจันทร์ห้ามมีสระอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีที่เป็นที่ห้ามอันที่2ก็คือกอไก่เท่ากับเลข1ขอไข่เท่ากับเลข2เขาก็จะเรียงถอดออกมาเอาชื่อถอดออกมาได้เลขเท่าไหร่ก็จะมีค่าค่าหนึ่งถ้าดีก็ถือว่าดีแต่บางคนชื่อดีพอไปบวกนามสกุล
เนี่ย
ไม่ดี
ไม่ดีมันก็ต้องไปหาชื่อให้สอดคล้องกับชื่อและนามสกุลแต่ถามว่ามันเห็นผลแค่ไหนเนี่ยต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับว่าของเดิมผิดหรือเปล่าก่อน
อืม
คือถ้า if not broken เนี่ย don't fix it คือถ้ามันไม่ได้
ฮะ
ใช่มันไม่ควร
ไม่เสียอย่าซ่อม ไม่เสียอย่าซ่อม
ใช่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวเพราะเดี๋ยวทุกคนอย่างพอออกไปปุ๊บเดี๋ยวทุกคนจะกลายเป็นปี่ขลุ่ยอะไรกันหมดเลย
อ่า
<laughs> จากแตร
<laughs>
คือพอเห็นคนแรกแล้วคนนี้100 ล้านเว้ย
เปลี่ยนตามเลยเปลี่ยนตาม
นางสาวแตรต่อไปเด็กชายคุย อ่ะ
โอ้
อืม
นะครับเนี่ยต้องบอกว่า มันแล้วแต่คน
ค่ะ
คือถ้าของเดิมเขามีชื่อมันมีปัญหาเปลี่ยนแล้วก็จะเห็นผลเยอะ
เรื่องการความเชื่อเนี่ยของกระแตนี่เชื่อในเรื่อง ฤกษ์ ยาม
เลิกงามยามดีเวลาจะทำอะไร
ครับเรื่องงามยามดี
อืม
เออ
เชื่อ
แม้แต่การทำศัลยกรรมความงามเห็นบอกก็ดูฤกษ์ด้วย
<laughs> ค่ะ ดูฤกษ์หมดเลยค่ะก็มีความเชื่อว่าเวลาเราจะทำอะไรเกี่ยวกับในร่างกายเราทุกคนมีเทพเทวดาประจำตัวเนาะบางคนไม่ได้เชื่อก็ไม่เป็นไรแต่ว่าหนูมองว่าถ้าเราจะทำอะไรหรือจะเปลี่ยนตัวเองเงี้ยค่ะเราเกิดมาหน้าตาเป็นอย่างนี้แล้วเทวดาจะจำไม่ได้เอาถ้าเราเปลี่ยนเยอะ <laughs> ก็เลยแบบว่าขอพรแล้วก็จุดธูปเหมือนขอให้ท่านช่วยดูแลคุ้มครองก็แผ่บุญบารมีไปให้คุณหมอด้วยให้เทพเทวดาเขาเนี่ยช่วยทำให้ออกมาดีให้แผลเราไม่มีอะไรเจ็บให้หายเร็วให้ทำแล้วปังออกมาอะไรอย่างเงี้ยเป็น
เออ
อืม
ประมาณนี้ค่ะแล้วก็ดูฤกษ์งามเวลาดี
ไปทำอะไรมาบ้าง
ถึง ก็
และที่ต้องดูฤกษ์ด้วยเนี่ยฮะ
ดูทุกครั้งก็จะมีหนูทำจมูกแต่ทำนานแล้วกับหมอสมศักดิ์แล้วก็ไปหาคุณหมออีกรอบนึงก็ทำหน้าอกค่ะเมื่อปีน่าจะเกือบปีแล้วค่ะใช่
อืม
ยังไม่ถึงปีดี
ใช่น่าจะประมาณนั้นค่ะ
แล้วตอนนี้มี plan อะไรจะเปลี่ยนอะไรอีกไหมคะ
ตอนนี้คุณหมอไม่ให้ทำเลยค่ะเพราะหนูเชื่อฤกษ์เชื่อยามหมดถ้าอันไหนทำแล้วไม่ดีหรือถ้าทำแล้วหน้ามันเปลี่ยนเยอะหมอไม่ให้เลย
อ่า
เดี๋ยว
ตอนแรกหนูมีเนี่ยหนูมีกรามอย่างเงี้ยหนูอยากไปทำให้เรียวหมอบอกไม่ได้เลยอันนี้เงินเลย <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
จริง
เขาไม่ให้อะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนะ ที่พูดว่าหมอไม่ให้นี่หมอดูหรือว่าหมอที่ผ่าตัด
ทั้งหมอผ่าตัดและหมอดูเลยค่ะคืออาจารย์
สองหมอเลย
สองหมอเลย
ใช่อาจารย์สมศักดิ์คือเป็นเหมือนพ่อแล้วค่ะตอนนี้เป็นอาจารย์พ่อที่เขาแบบชอบให้หนูเป็นแบบนี้พออะไรเงี้ยถ้าหนูจะไปทำอะไรหรือวันนี้หนูอยากจะอย่างนั้นอย่างนี้เขาจะแบบไหนดูซิไปดูฤกษ์ก่อนมันได้แล้วทำแล้วดีว่าทำแล้วรวยไหม
อืม
ต้องทำแล้วรวยบางคนทำแล้วโอ้โหกลายเป็นเหมือนชีวิตลงเรื่อยๆไม่ดีก็มีแต่ทำแล้วชีวิตดีขึ้นก็มีอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่
บางคนทำแล้วหมอรวย
อย่างนี้คือดู
หมอรวยถูกต้อง
เอาหมอรวยอยู่แล้ว
เพราะว่าทำหลายรอบแล้วเกิน
เออ
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกอะไรอย่าง
<laughs> หมอรวยก่อน
ใช่
เงี้ย
โอ้เป็น
อย่างเราถึงขนาดดูเวลาลงมีดเลยเหรอ
อะไรอย่างนั้นค่ะก็จะมีคือคุณหมอเขาจะมีสินแสของเขาอะไรอย่างเงี้ยที่แบบคอยช่วยดูเวลาให้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เดี๋ยวแล้วหมอเขายอมเนี่ยหมายถึงว่าหมอผ่าตัดนะฮะ
ค่ะว่า ก็เราจะล็อกคิวคุณหมอตามฤกษ์ที่เราได้ค่ะใช่
อ่าฮะ
ประมาณนั้น
แล้วมัน
9 โมง9 นาทีอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ยค่ะพอได้ฤกษ์เขาก็จัดการ
อืม
เพราะฉะนั้นคุณหมอจะต้องดูเวลาด้วย
<laughs> ใช่ค่ะ
หนึ่งสองสามกึ๊ด อย่างนี้เลยเหรอ
เริ่มปักก่อน
หนูคิดว่าน่าจะประมาณนั้นเพราะหนูหลับอยู่ไม่รู้เรื่อง
โถ
อ๋อ
เป็น
ดู
ใช่
คุณอา
ไปถึงเลข CC ได้ไหมว่า
ซีซีเราเลือกตั้งแต่แรกแล้ว
อ๋อเหรอ
ต้องเป็น CC ที่เป็นเลข
ไม่ได้
999 ซีซี
โอ้โหใหญ่มากอะนะ
โอ้โหมาเลย
โอ
<laughs> คือจริงๆแล้วมันเป็นความสบายใจค่ะ
้
อ๋อ
ให้ทำแล้วรู้สึกดี
โงเห้ง ก็ดูด้วยใช่ไหมฮะเห็นบอกว่าให้ความสำคัญกับมันพอสมควร
จะซีเรียสแค่ว่าตัวเองตอนสมัยละอ่อนเนาะมันแบบมีด่างเขาก็ไปแต่งด่างไอ้นะ <laughs> เอา
ไปแต่งร่าง
เออ
ไปทำด่างเพื่อให้ตัวเองดูสวยขึ้นแต่ถามว่าโง่เฮงดีขึ้นไหมมันก็ต้องดีตามหลักอ่ะ
อืม ก็ในเมื่อคนมองเราสวยขึ้นมันก็ต้องดีขึ้น
ใช่มันก็คือการที่ดีขึ้นส่วนหน้าอกเราไปทำเราก็รู้สึกว่าเรามาสายเซ็กซี่เรามีเพิ่มมาอีกนิดนิดหน่อยหน่อยน่าจะดูสวย
เนี่ย
อืม
ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเป็นอย่างนี้มากกว่าค่ะ
โงเห้งของกระแตตอนนี้เป็นไงฮะหมอช้างครับ
คืออธิบายหลักการพื้นฐานของโหเฮงก่อนแล้วกันนะครับ
ฮะ
ค่ะ
คือจริงๆเนี่ย โงเ่เฮงบนใบหน้าคนเนี่ยไม่ว่าจะผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะสิ่งสำคัญเนี่ยมันมีหลายส่วนด้วยกัน
อืม
นะครับเอาส่วนหลักๆก่อนเนี่ยก็คือบริเวณหน้าผากหน้าผากเนี่ยมันมีความหมายหลายเรื่องเลยนะทั้งเรื่องของการได้รับการความช่วยเหลือที่ดีเรื่องของการ support นะครับหรือสำหรับผู้หญิงเองเนี่ยการ
อืม
support ของผู้หญิงก็หมายถึงการมีคู่ครอง มีสามีที่มาช่วยเหลือที่ดี นะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือบริเวณแก้มโหนกแก้มเนี่ยนะครับก็เป็นพื้นที่ที่สำคัญ เขาหมายถึงเรื่องของการมีบารมีมีอำนาจผู้หญิงที่จะแบบมียศมีตำแหน่งพื้นที่ตรงโหนกแก้มเนี่ย ต้องมีมันก็หมายถึงการมีอำนาจแล้วก็มีบริวารที่ดี
อืม
อืม
หรือแม้กระทั่งดวงตานะครับดวงตาเนี่ยก็จะเป็นตัวบอกของสติปัญญาและสำคัญคือมันหมายถึงเรื่องของการได้คู่ครอง ที่ดีด้วย
อืม
นะครับแต่ว่าปัจจัยนอกเหนือจากนั้นเนี่ย มันไม่ใช่ว่าแค่ว่าเอ๊ะตาโหนกแก้มไอ้จุดที่พวกนี้ที่มันดีๆปรากฏว่าคุณไปมีริ้วรอย ไม่ว่าจะเป็นรอยพวกฝ้ากระหรืออะไรแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ย
อืม
มันทำให้ชีวิตในช่วงวัยนั้นๆน่ะ ต้องสะดุด
อ่า
ดังนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือว่าเวลาเราดูโหงวเฮ้งคนน่ะหนึ่งก็คือบางคนอาจจะคิดถึงเรื่องศัลยกรรมแต่ว่าจริงๆแล้วมันมีสิ่งที่สำคัญกว่าเรื่องของศัลยกรรมคือ การมีโครงสร้างของผิวที่ดีอันนี้เป็นปัจจัยสำคัญมาก
อืม จริงค่ะ
ศัลยกรรมเนี่ยเหมือนกับเวลาเราสร้างบ้านเราไปทำจมูกก็เหมือนกับเราทำห้องครัวมาใหม่เราไปทำคิ้วเหมือนเราทำหลังคาบ้านมาใหม่แต่ถามว่าทั้งหมดของบ้านน่ะ
อืม
มันอยู่บนฐานรากก็คือโครงสร้างคือเสาเข็ม
อ่า
ผิวเนี่ยเป็นตัวสร้างพื้นฐานของโงเ่เฮงที่สำคัญคนที่ดูมีราศีอ่ะ มันไม่ได้ดูที่ว่าจมูกโด่งหรือตาโตนะ
อืม
ออร่าคนน่ะมันออกมาจากผิว
อ่า
ใช่ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยต่อให้คุณทุกอย่างดีแต่ว่าหน้าคุณแบบโอ้โห
หมองอ่ะ
ไม่สะอาดเลย
ฝ้ามาเป็นแบบ
อืม
คือไปอยู่บ้านไม่ต้องทำฝ้าเลยอะนะครับเปลือยได้เลย
เรามีฝ้าเอง
<laughs> เอามี
อืม
พกมาเองฮะ
เรา
โอ
นะครับ
มีฝ้าเอง
้จริงค่ะ
กระแตล่ะกระแตดูตอนนี้ผิวใสจนเราเคยมีปัญหาไอ้ฝ้าอะไรอย่างที่อาจารย์ช้างพูดมา
มีค่ะก็จะบอกว่าที่อาจารย์ช้างพูดมาคือใช่เลยคือหน้าหมองเนี่ยมันทำให้ออร่าเราลดลงจริงๆแล้วช่วงเสียงที่บอกว่ามีแบบโดนดราม่าอะไรอย่างเงี้ยเราเครียดสิวขึ้น
อืม
แล้ว
เออ
เราไปทำถ่าย MV ถ่ายทำ MV กลางแดดค่ะเพลงนานะเมื่อปี2ปีที่แล้วโอ้โหฝ้าขึ้นหน้าเลยหนูไม่เคยมีฝ้ามาก่อนแล้วหนูก็แบบส่องกระจกก็ไม่รู้สึกมีความสุขแล้วหน้ามันทำไมไม่สวยเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือมันมีผลจริงค่ะ
อืม
ไอ้อย่างกระแตเนี่ยทำยังไงอ่ะ
เออมีเคล็ดลับอะไรเนี่ยตอนนี้คือแบบ
<laughs> ใสเลยใช่ไหม
เออใสแบบดูออร่ามากนะฮะเปล่งปลั่งมากอืม
ค่ะ คือจริงๆก็ลองมาทุกวิถีทางเหมือนกันค่ะเพราะว่าเป็นคนที่ซีเรียสมากกับรอยจุดด่างดำอย่างเงี้ยค่ะครีมไหนที่เขาบอกว่าดีซื้อหมดหมดไปเยอะเจ็บไปเยอะ
เจ็บไป <laughs>
<laughs> ใช่ ค่ะแต่จะบอกเลยว่าไอ้ฝ้าที่เกิดจากแสงแดดหรือว่าไอ้กระจุดด่างดำเนี่ยมันแก้ยากมากค่ะ
อืม
ก็คือแต่ก็ ใช้แล้วมันก็ไม่หายเนาะแล้วพอดีเราไปเจอพี่คนหนึ่งเขาก็แนะนำมาเพราะว่าพี่เขาก็มีปัญหาเรื่องฝ้าเหมือนกันแต่ว่าเจอเขาบ่อยขึ้นหน้ามันก็เหมือนใสขึ้น
อืม
เราก็เลยเฮ้ย <laughs> ขอลองหน่อยเราก็ไปศึกษาดูผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะเขาก็มีการวิจัยคิดค้นมา
ผลิตภัณฑ์อะไรครับ
อืม
ที่ว่าเนี่ย
<laughs> คือตัวนี้เลยค่ะ Treatment Serum Nivea Luminous 630 ค่ะ
หลายๆคนได้ยินชื่อแต่เอ๊ะหน้าตาของคุณพี่เขาเป็นยังไง
ตัวใหม่นะครับ
สวยงามมากใช่ค่ะเป็นตัวใหม่ล่าสุด
นี่
ตัวใหม่นะฮะ
เลยนีเวียเนี่ยเป็นแบรนด์ที่หนูเชื่อว่าคนไทยทุกคนอ่ะก็รู้จัก <laughs>
ใช่
รู้จัก
ใช่เพราะเขาเป็นแบรนด์ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านผิวพรรณระดับโลกนะคะจากเยอรมันเลยซึ่งอันนี้ค่ะก็อยากให้ทุกคนได้ลองเพราะว่าทรีทเมนต์ตัวนี้เขาใช้เวลาคิดค้นแล้วก็พัฒนาสูตรมา10
ฮะ
ปี
10 ปี
เพื่อแก้ไขฝ้าโดยเฉพาะเลยซึ่งอันนี้นะคะกว่าเขาจะได้สูตรนี้มาเนี่ยเป็นสูตร Nivea Luminous 630 นะคะซึ่งเป็นเอกสิทธิ์ของเขาโดยเฉพาะเลยช่วยลดเลือนฝ้าจากแดดนะคะได้ถึง3มิติเลยนะคะคือมิติแรกก็คือช่วยทำให้ฝ้าเนี่ยแลดูตื้นขึ้นแลดูจางลงแล้วก็แลดูเล็กลงค่ะแต่ใช้มาหลายขวดแล้วค่ะแล้วก็ชอบมากๆเลยแล้วเดี๋ยวให้ดู
อื ม ขอดูเนื้อหน่อยสิ
เนื้อของเขานะคะนี่ค่ะ
ฮะ เนื้อนี่
กดออกมา มี2สีค่ะ
เป็นสองสีนะฮะ
ใช่แล้วก็ที่สำคัญนะกลิ่นนี้คือหอมอ่อนๆดีงามมากแล้วเกลี่ยง่ายค่ะแล้วเนื้อเขา
ฮะ
นี่ไง
ละเอียด มันซึมแล้วมันแบบผิวยังชุ่มอยู่
อืม
ใช่เลยชอบมากๆเลยค่ะ
ส่วนกันแดดของ Nivea Luminous Spot Clear ตัวนี้นะฮะ SPF 50 นะฮะเนื้อเนียนสวยสีสวยอีกต่างหากนะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทาอย่างที่ว่าเนี่ยฮะไม่มีวอกแน่นอน
ค่ะแหล่งซื้อคือง่ายมาก Shopee Lazada Watsons ทั่วไปเลยค่ะ
อ๋อเป็นแหล่งที่เราช็อปกันอยู่แล้ว
ใช่แล้วค่ะ
เฉพาะ2ขวดนี้นะฮะก็คือทรีทเมนต์ในมือของกระแตนั้นราคาเต็มก็990 บาทไปแล้วส่วนกันแดดในมือผมตรงนี้699 บาท 1,600 กว่าบาทแล้วอะเฉพาะ2ขวดนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ กระแตมากับหมอช้างทั้งทีเรามีโปรโมชั่นแรงมากค่ะสำหรับ200ท่านแรกเท่านั้นนะคะรีบเตรียมกดเลยนะคะเพราะว่าโปรนี้นะคะคือคุณซื้อทรีทเมนต์คู่กับกันแดด1 เซตใช่ค่ะปกติเซตนี้
นี่
1,689 บาทวันนี้เราขายแค่999 บาทค่ะ
เท่านั้น
ลดไปเกือบครึ่งเลยแต่ยังไม่หมดนะแถมฟรีผลิตภัณฑ์นีเวียอีก4ชิ้นตรงนี้
ฮะ
นี่
ใช่พูดง่ายๆเลยค่ะว่าซื้อ1เซตเนี่ยค่ะได้ทั้งหมด6 ชิ้นคุ้มมากแล้วของแถมนะคะบอกเลยว่ามีทั้งโลชั่นนี่คือขวดใหญ่มากคุ้ม
6ชิ้น
ขวดนี้เลย
มากใช่ปกติขวดหนึ่งก็หลายร้อยแล้วนะคะแล้วก็ยังได้ไมเซล่าลบเครื่องสำอางลิปมันใดๆคือ ครบเซต
ครับ
ทั้งหมดนี้ย้ำนะ6ชิ้นเลยนะ
ใช่หนูงงมากก็คือแบบโอ้ my god ถูกเหมือนแจก
6 ชิ้นนี้จ่ายแค่ 999 บาท
ใช่แล้วปกติราคาจริงของเขาอะค่ะ จะอยู่ที่ 2,211 บาทนะคะ แต่ว่าคุณจ่ายแค่ 999 บาทค่ะ
อืม
สอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ ทาง Line @n630 นะคะ Line @n630 ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ใต้ฝากล่องสินค้า Luminous 630 เนี่ยก็จะมีรหัส 10 หลักเอาไว้ให้สะสมแต้มนะคะ เพื่อรับสิทธิพิเศษมากมายใน Line Luminous Club นะคะ
อืม
แล้วเขาเนี่ยก็จะมีโปรแกรมท้าลดเลือนฝ้าให้ทุกคนได้ไปลองกันด้วยค่ะ ใครอยากร่วมนะคะ ก็แอดไลน์สั่งซื้อ เสร็จแล้วก็กดลงทะเบียนเข้า Luminous Club ได้เลยค่ะ คุ้มมาก อันนี้บอกเลยรีบแอดเลยค่ะ
โอ้โหคุยไปคุยมาก็ได้ประโยชน์ตรงนี้อีกต่างหาก สนุกสนานมากชีวิตของกระแตเปลี่ยนไปอย่างที่โอ้โหเราเหลือเชื่อนะฮะ
<laughs> ค่ะ
เห็นมาตั้งแต่เด็กตอนนี้โตเป็นสาวสวยขนาดนี้แล้วชีวิตก็เปลี่ยนกลายเป็นมหาเศรษฐี
อุ้ยสาธุค่ะ
สวยงามอีกต่างหากนะฮะ
เศรษฐี
แค่มีเงินนิดหน่อยค่ะมีเงิน
โอ้โห
อยากมีเงินนิดหน่อยสัก100 ล้านเหมือนคุณกระแตจังเลยค่ะอาจารย์ช้าง ไม่ทราบว่าอันนี้ต้องเปลี่ยนอะไรอีกไหมคะ
ให้ใส่หน้ากาก2ชั้น ชั้นล่างกับชั้นบน
นี่ โอ้โหปิดหมดเลยทีนี้
อาจารย์ช้างแพทรู้ว่าในใจอาจารย์บอกว่าหน้าไม่ต้องเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนนิสัยเถอะ
วันนี้ขอบคุณกระแตอาร์สยามและหมอช้างครับ
ค่ะขอบคุณมาก
ขอบคุณ
ขอบคุณ
เลยค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel 2020 Entertainment นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากรายการตีสิบเดย์ค่ะ